สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องคะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ในช่วงเลาะเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่นี่กินข้าวก่อนเที่ยง กินข้าวก่อนเที่ยงซุมื้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพวกพี่นี่บ่กินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันกินข้าวก่อนเที่ยง มันหิวคักโพดเนาะค่ะเนาะ ข้าวเช้าบ่กินก็ต้องหิวเป็นธรรมดาล่ะค่ะ ชีวิตการก่อนมาเป็นมาดามค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตก่อนมาเป็นมาดาม พี่นี่ก็แต่งงานกับคนไทยค่ะพี่น้องค่ะ แต่งงานกับคนไทยเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็แต่งงานได้ประมาณ 6 ปีค่ะพี่น้อง ประมาณ 6 ปี แล้วบัดนี้สามีเลยป่วยค่ะพี่น้องค่ะ สามีเลยป่วย ป่วยปัวกันมา รักษากันมาก็ประมาณนั้น บ่ถึง 6 เดือนดอก พี่นี่ว่าเนาะค่ะเนาะ บ่ถึง ประมาณ 3 เดือนนี่ละจ้ะ บัดนี้ลาวก็เลยมาเสียชีวิตค่ะพี่น้อง ลาวป่วยบ่โดนก็มาเสียชีวิต แล้วพี่นี่ก็ทำบุญทำหยังเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ทำบุญทำหยังเรียบร้อย พี่นี่ก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าประมาณ 200 ค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็เลยคิดว่าไปเย็บผ้าก่อนนะว่าซั่น พอได้เงินเดือนจักเดือนหนึ่งว่าซั่น พี่นี่ว่าเนาะ พี่นี่ก็เลยเข้าไปเย็บผ้าอยู่ในอุดรกับลุงค่ะพี่น้องค่ะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งพี่นี่ก็ได้เงิน 3,000 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วการพี่นี่ก็มีเงินแค่ 3,000 นั่นแหละจ้ะ ไปภูเก็ต ไปภูเก็ต มีเงินติดกระเป๋า 3,000 บาท ลงไปกับคนข้างบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพี่นี่ไปบ่เป็นเด้ภูเก็ต แม่นบ่ล่ะจ้ะ แล้วบัดทีนี้พี่นี่ก็ไป ก็ใช้ความสามารถในการเว้าภาษาอังกฤษค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งเรียนถึงได้รู้ภาษาอังกฤษค่ะพี่น้อง เรียน ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ค่ะพี่น้อง จบ ม.3 ในตอนนั้นก็สิส่ำ ม.6 เทียบเท่า ม.6 ล่ะจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็พอเว้างูๆ ปลาๆ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง Where are you go จั่งซี้ Where you come from? How much you give for me? What you want drink? พู้นเด้ พี่น้อง ได้คำง่ายๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ได้คำง่ายๆ พี่นี่ก็ไปซื้อดิกชันนารี แต่สมัยตะกี้มันบ่มีกูเกิลเด้ค่ะพี่น้อง มันบ่มี พี่นี่ก็ไปซื้อสมุดเล่มน้อยๆ ส่ำนี่ล่ะค่ะ ส่ำนี่ล่ะ สมุดสนทนาค่ะพี่น้องค่ะ ติดใส่กระเป๋า พอได้คุยกับฝรั่งเนาะค่ะเนาะ พอได้คุยกับฝรั่ง แล้วบัดทีนี้พี่นี่ก็ ก็มื้อใดพี่นีอยากเว้านำฝรั่งกันประโยคใดประโยคใด พี่นีก็ไปหาเสาะหาอยู่ในหนังสือค่ะพี่น้อง เสาะหาอยู่ในหนังสือเล่มน้อยๆ นี่แหละจ้ะ คุยกับเขาพอรู้เรื่องค่ะพี่น้อง บ่เก่ง ภาษาอังกฤษของพี่นีเป็นภาษาที่อังกฤษที่ว่าห่วยแตกค่ะพี่น้องค่ะ ห่วยแตก พี่นีก็ใช้ความสามารถพิเศษ เพราะว่าดื้อแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง แฟนก็บ่แม่นคนอังกฤษค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นแฟนคนอังกฤษก็สิดี เพราะว่าสิได้เว้าภาษาอังกฤษนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่นี่ได้แฟนเป็นคนสวิสค่ะพี่น้อง ก็ต้องมาเปลี่ยนภาษาเว้ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้พี่นีก็ไปอยู่ภูเก็ตได้จักเดือน ได้ 3 เดือนบ่ ถึงไป ก็มาเจอแฟนสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง ก็มีคนสิเอาไปเมืองนอกอยู่สามคนค่ะพี่น้อง สามประเทศ สามคนค่ะพี่น้องค่ะ ประเทศเยอรมันเป็นไปรษณีย์ค่ะพี่น้อง ประเทศสวิสเป็นคนซ่อมเครื่องจักรค่ะพี่น้อง ไปสวิส คนออสเตรีย เป็นกุ๊กอยู่ในเรือค่ะพี่น้องค่ะ พี่นีเลือกเบิ่งว่า เอ๊ะ สิเอาผู้ใดดีน้อ ว่าซั่น ถ้าเป็นคนเยอรมัน พี่นีก็บ่มักลาว แบบว่าคล้ายๆ กับว่าลาวเป็นคนสูงๆ คนผมบ่มี หน้าตาบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง บัดนี้พี่นีก็ว่าคนเยอรมันเป็นคนที่จิตใจบ่ดีอิหยังประมาณ คิดเอาเด้อจ้ะพี่น้อง คิดเอา บ่ได้ว่าเด้อจ้ะ บ่ได้ว่าคนเยอรมัน แต่ว่าพี่นีคิดว่าคนเยอรมันจิตใจบ่ดี มันมีสงครามโลกอิหยังประมาณซี้ค่ะพี่น้อง แล้วบัดน่ะ คนออสเตรีย คนออสเตรียนี่เป็นคนนั่น เห็นกันตอนกลางคืนก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้อง ธรรมดา เห็นกันตอนกลางวัน อาทิตย์ต่อไป อาทิตย์ต่อไปก็เลยนัดพบกับคนออสเตรียค่ะพี่น้องค่ะ เห็นกันตอนกลางวันแล้ว แล้วเขาก็ไปทำงานอยู่ในเรือ แล้วก็เขาก็นัดพบกับพี่นีอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้พี่นีเห็นตอนกลางวันค่ะพี่น้องค่ะ เขาบ่สะอาด เขาเป็นคนบ่สะอาดจั่งใดบุ หรือมันคิดเอาก็บ่จักดอกจ้ะพี่น้อง เป็นลูกชายโทนค่ะพี่น้องค่ะ พี่นีก็เลยบ่มัก พี่นีก็มาเลือกเอาคนสวิสค่ะพี่น้องค่ะ พี่นีมาเลือกเอาคนสวิส เพราะว่าคนสวิสนี่ ณ ตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ คนสวิสจิตใจดีค่ะพี่น้อง หน้าตาก็พอไคแน่ค่ะพี่น้อง ประเทศของเขาก็เป็นประเทศที่เจริญ ประเทศที่สะอาดสะอ้าน ประเทศที่คนใฝ่ฝันอยากสิไปค่ะพี่น้องค่ะ พี่นีก็เลยเลือกเอาเป็นคนสวิสค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่นีก็เลย ก็เลยเลือกคนสวิสค่ะพี่น้อง แล้วก็พี่นีก็ฟ้าวเอาค่ะพี่น้อง ฟ้าวรีบๆเอาค่ะพี่น้อง รีบเอารีบแต่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อว่าสิให้ลูกสาวคนไทยได้ไปเรียนอยู่ประเทศสวิสค่ะพี่น้อง ลูกสาวที่ได้กับคนไทยที่ลาวตายนะจ๊ะพี่น้อง พ่อลาวตาย พี่นีก็เลยอยากไปเอาลูกไปเรียนค่ะพี่น้อง ลูกได้ 7 ขวบ 6 ขวบพอดีค่ะพี่น้อง ลูกได้ 6 ขวบ พี่นีก็เลยอยากให้ลูกไปเริ่มต้นการเรียนหนังสืออยู่สวิตเซอร์แลนด์ พี่นีก็เลยฟ้าวเอา ฟ้าวรีบแต่งค่ะพี่น้อง เคี่ยวเข็ญให้เขาแต่งค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็เลยแต่งกับพี่นีค่ะพี่น้อง แต่งภายใน 6 เดือนค่ะพี่น้อง ภายใน 6 เดือน ไป 3 เดือนไปเที่ยว แล้วบัดนี้ 3 เดือนต่อมาก็เลยอยู่ต่อค่ะพี่น้อง ต่อวีซ่าอีก 3 เดือน ก็เลยได้แต่งงานค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ การแต่งงานที่ว่ารีบๆแต่งมันเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ผิดพลาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเอามาเขาก็หย่ากันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ รีบแต่งรีบเอา ย้านแต่ลูกบ่ได้ไปเรียนหนังสือ อันนี้เฮาหวังให้ลูกเฮาได้มีเปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ จ้า พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ ลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะ ลูกสาวภาษาฝรั่งเศสว่า fille คือลูกสาว ลูกสาวค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย